สวัสดีครับ คณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายเจตพลจันกระจ่างตำแหน่งครู วิชาเอกคอมพิวเตอร์ ขออนุญาตเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อขอรับรางวัล Innovation ชน3 Award ประเภท นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอน รายวิชาคอมพิวเตอร์ ด้วยสื่อการสอน UNPLUGGED Coding รูปแบบ CODING Model ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่มาและความสัมพันธ์ของนวัตกรรม ประเทศไทยกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญบรรจุหลักสูตร coding เป็นนโยบายเร่งด่วน หัวใจของ coding นั่นก็คือการคิดอย่างเป็นระบบมีตรรกะเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่ง UNPLUGGED Coding จะเปลี่ยนเด็กจากผู้ใช้คอมพิวเตอร์มาเป็นผู้พัฒนา แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้บางหน่วยยังไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ แต่เริ่มให้พวกเขามีการเปลี่ยนความคิด แล้วเขียนออกมาเป็น flowchart หรือแบบจำลอง ผ่านสื่อการเรียนรู้ UNPLUGGED Coding รูปแบบ CODING Model วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ การคิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา อย่างเป็นขั้นตอน เป็นระบบด้วยสื่อการสอน UNPLUGGED Coding รูปแบบการดำเนินงาน CODING Model 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนเผยแผ่ผลงานจากกิจกรรม สู่สังคม ชุมชน และนำนวัตกรรมที่ได้ไปบริการสังคม ขั้นตอนดำเนินงานพัฒนารูปแบบนวัตกรรม การดำเนินงานพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้รายวิชาคอมพิวเตอร์ ได้นำสื่อการสอน UNPLUGGed Coding มาทำการเรียนการสอนตามวงจร Naming 1. Plan พัฒนารูปแบบ ออกแบบ และสร้างแบบนวัตกรรม CODING Model 2. Do ขั้นจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบนวัตกรรม รายวิชาคอมพิวเตอร์การออกแบบเทคโนโลยี เรื่องสร้างแบบจำลอง ด้วยสื่อ UNPLUGGed Coding ดำเนินการดังนี้ 1. C Creative Thinking คิดอย่างสร้างสรรค์ ขั้นกระตุ้นความสนใจ คือความสามารถในการคิดนอกกรอบ มองปัญหา สถานการณ์จากหลายมุมมอง กระตุ้นความสนใจ สร้างไอเดียที่แตกต่างจากเดิม 2. O Organize Thinking คิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ คิดอย่างมีโครงสร้าง จัดระเบียบข้อมูลอย่างเหมาะสม วิเคราะห์ปัญหา แยกแยะปัญหา วางแผนการดำเนินงาน อย่างเป็นขั้นตอน 3 D Digital Literacy ทักษะดิจิตอลขั้นสำรวจการค้นหา ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลสำรวจค้นหาข้อมูลต่างๆ รวมถึงการเข้าใจเรื่องข้อมูลดิจิตอลความปลอดภัยไซเบอร์ I Innovation นวัตกรรม ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป นวัตกรรมการสร้างคุณค่าใหม่จากไอเดียใหม่ หรือการปรับปรุงสิ่งเดิมให้ดีขึ้น ช่วยให้การมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 5 N Newness ความทันสมัย ขั้นสร้างผลผลิตของความเข้าใจ การตามทันการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่น เทคโนโลยีใหม่ แนวคิดใหม่ ทักษะการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ เชื่อมโยงจากสิ่งใหม่เพื่อพัฒนาตนเอง 6 G Grow Mindset กรอบความคิดแบบเติบโต ขั้นสะท้อนผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ความสามารถของคนเราสามารถพัฒนาได้ มีทัศนคติที่มองความผิดพลาดเป็นโอกาส พร้อมพัฒนาสิ่งที่เติมเต็ม 3. ขั้นตรวจสอบ เช็ค ตรวจสอบประเมินผลการเรียนรู้ 4. ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา Action หลังเสร็จสิ้นการดำเนินการจัดการเรียนการสอน จะนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน พร้อมกับการเผยแผ่วิธีการให้แก่เพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษา รางวัลที่ได้รับการยอมรับ การแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้นระดับประเทศ รางวัลชมเชยโครงการวิถีพุทธ และประกวดหนังสั้นปิดสวิตช์รุ่นใหม่ใส่ใจประชาธิปไตยจากกกต รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประกวดผลงานด้าน coding ครั้งที่ 2 UNPLUGGED CODING ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานนวัตกรรม Innovation ชน 3 Award 2024 รางวัลระดับทอง ระดับกลุ่มโรงเรียนบางละมุง 3 นำนักเรียนแข่งขัน coding การแข่งขันสร้างเกม ได้รางวัลชนะเลิศ ประถมศึกษาตอนปลาย การเผยแพร่ เผยแพร่ผลงานนวัตกรรม ผ่าน Facebook และผ่านช่องทางออนไลน์ YouTube